ารงานฝ่ายวิศวกรรม วิศวกรและอาคารพาณิชย์กรุงเทพมหานครนะครับ เรียนเชิญครับ
ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน หกล้มคลุกคลานเท่าไรมันจะไปจบที่ตรงไหน
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ป้าน้าอา และลูกหลานเทวดาทั้งหลาย กับผมนายกิติภพแก้ววิลาศ เป็นประธานชมรมของผู้บริหารฝ่ายวิศวกรรม ทั้งโรงแรมและอาคารสูงในกรุงเทพมหานคร ผมมาคราวนี้ผมไม่อยาก จะว่านายกแล้วนะครับเพราะว่า มี 15 วันเนี่ยผ่านมาเนี่ยนายก ไตเคลื่อนแล้วครับ เยี่ยวกระปิดกระปอยไปแล้วครับ เสียศูนย์แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นผม มาคราวนี้แม่ทัพออกมาแล้วครับขอให้พี่น้อง ชาววิศวกร เด็กอาชีวะ ตั้งแต่ถนนสุขุมวิท สองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา นะครับแล้วก็ถนนเพชรบุรี ออกมาที่นี่ในวันพรุ่งนี้ ผมขอ 7,000 คนแม่ทัพจะรออยู่ที่นี่นะครับแล้วก็ขอฝากไว้ ส่งสารไปที่จังหวัดภูเก็ต นะขอ ส่งสื่อไปที่ชมรมเหมือนกันนะน้องชายผมที่นู่น ผีมี่ออกมาแล้วน้อง พัทยาชุดหนึ่งออกมารวมกันให้ได้นะคราวนี้ ผมจะรออยู่ที่นี่ อีกอย่างนะครับคนนครศรีธรรมราชคนปากนั่งกันอยู่ไหน ออกกันมามั่งที่ อาจารย์ไต่ลงนะตามห้าอยู่นี่ ก็ขอขอบคุณมากนะครับและขอขอบคุณผีสุเทพกับคุณสาธิตด้วยที่ผมมีพื้นที่ยืนหนึ่งคืนนี้ในวันนี้นะครับ เซตซีโร่แหม่ม